The Five Levels of Leadership ภาวะผู้นำระดับที่ หนึ่ง ตำแหน่งหน้าที่ Position เสนอผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรการเรืองมนตรี ดรสุรเชษฐ์น้อยฤทธิ์ รายวิชา ศูนย์ห้าศูนย์หนึ่งเจ็ดศูนย์สี่ ภาวะผู้นำทางการศึกษา Educational Leadership คณะศึกษาศาสตร์ สาขาการบริหารและพัฒนาการศึกษา มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ลำดับต่อไปขออนุญาตนำเสนอสมาชิกในกลุ่ม หนึ่ง นายธนาโชคบุญนำ หกห้าศูนย์หนึ่งศูนย์ห้าแปดหนึ่งศูนย์สองหก สอง นางธัญรัตน์กุลราช หกห้าศูนย์หนึ่งศูนย์ห้าแปดหนึ่งศูนย์สองแปด สาม นายภัทรนันท์จุนทอง หกห้าศูนย์หนึ่งศูนย์ห้าแปดหนึ่งศูนย์สามเจ็ด สี่ นายสุภชัยชูรัตน์ หกห้าศูนย์หนึ่งศูนย์ห้าแปดหนึ่งศูนย์ห้าหก ห้า นางสาวสงกรานต์พรชัยยา หกห้าศูนย์หนึ่งศูนย์ห้าแปดหนึ่งศูนย์ห้าแปด หก นางสาวสุภาสินีตลับทอง หกห้าศูนย์หนึ่งศูนย์ห้าแปดหนึ่งศูนย์หกหนึ่ง และ เจ็ด นางสุวดีศรีจันทรา หกห้าศูนย์หนึ่งศูนย์ห้าแปดหนึ่งศูนย์หกสอง
สวัสดีครับ กับผมนายธนาโชคบุญนำครับ ครับ เรามาดูความหมายของคำว่า position หรือตำแหน่งหน้าที่ก่อนนะครับ คำว่า position หรือตำแหน่งหน้าที่นี้ก็คือภาวะผู้นำในระดับต่ำที่สุด เป็นระดับเริ่มต้น พลังโน้มน้าวอย่างเดียวที่มีก็คือ พลังที่มาจากตำแหน่งหน้าที่ ผู้คนทำตามเขาเพราะว่าเพียงเพราะจำเป็นต้องทำเท่านั้น การมีตำแหน่งผู้นำไม่ได้เสียหาย แต่การใช้ตำแหน่งบังคับให้คนอื่นทำตามนั้น เป็นสิ่งที่ผิด สำหรับผู้นำในระดับที่หนึ่งนี้ อาจเป็นหัวหน้าคนได้ แต่ไม่มีทางเป็นผู้นำได้ คนเหล่านี้มีลูกน้อง แต่จะไม่มีทางเป็นเพื่อนร่วมทีมได้ ผู้นำประเภทนี้มักยึดกฎเกณฑ์ข้อบังคับต่างๆ เพื่อควบคุมให้คนมาปฏิบัติงาน แล้วคนที่ปฏิบัติตามก็ทำเพียงเพราะว่าจำเป็นต้องทำเท่านั้น เมื่อผู้นำมีการร้องขอความทุ่มเทเพิ่มเติม มักไม่ค่อยได้รับความทุ่มเทจากการร้องขอนั้น สามารถสรุปได้ว่าตำแหน่งหน้าที่หรือ position เป็นภาวะผู้นำระดับเดียวที่ไม่ต้องใช้ความสามารถอะไร หรือความพยายามใดๆ ใครก็สามารถดำรงตำแหน่งได้ทั้งนั้น แต่ผู้นำโดยตำแหน่งประเภทนี้มักมีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน หรือบุคคลร่วมองค์กร เป็นหัวหน้าคนได้ แต่ไม่มีทางเป็นผู้นำได้
สวัสดีค่ะ นางธัญรัตน์กุลราชค่ะ ในส่วนของการประเมินภาวะผู้นำนะคะ การประเมินภาวะผู้นำมีทั้งหมด สาม มุมมองค่ะ หนึ่ง คุณลักษณะต่างๆที่ใช้ประเมินภาวะผู้นำ ในส่วนนี้ผู้นำจะเป็นผู้ประเมินตนเองค่ะ สอง การประเมินสมาชิกในทีมงานแต่ละคน ผู้นำเป็นผู้ประเมินสมาชิกค่ะ และ สาม การประเมินมุมมองสมาชิกในทีม สมาชิกจะเป็นผู้ประเมินผู้นำค่ะ ในส่วนที่หนึ่งนะคะ คุณลักษณะต่างๆที่ใช้วัดระดับภาวะผู้นำ ในส่วนนี้จะเป็นแบบสอบถาม ส่วนแรกจะเกี่ยวข้องกับภาพรวมของภาวะผู้นำ ผู้นำจะต้องเป็นผู้ตอบ ตอบโดยใช้สัญชาตญาณของตนเองค่ะ ไม่ข้ามคำถาม ไม่แก้คำตอบ และต้องตอบตามความเป็นจริง ซึ่งมีทั้งหมด สิบ ข้อดังนี้ค่ะ หนึ่ง เราไม่ต้องคอยบอกหรือย้ำลูกน้องว่าเราเป็นผู้นำของเขา สอง เรานึกถึงลูกน้องว่าพวกเขาเป็นบุคคลที่มีหัวจิตหัวใจ ไม่ใช่มองแค่เรื่องหน้าที่หรือบทบาทของเขา สาม ส่วนมากแล้วเขาตั้งหน้าตั้งตาอยากไปทำงาน สี่ เราตระหนักดีว่าตำแหน่งหน้าที่ที่ได้มา คือโอกาสจะได้เรียนรู้ ไม่ใช่อาณาเขตที่ต้องคอยเฝ้ารักษาไว้ ห้า คนที่ทำงานให้เราต่างเต็มใจจะทำงานนอกเหนือจากงานที่กำหนดไว้ หก เรารู้ว่าการรับมือกับปัญหาของคนอื่น คือส่วนหนึ่งของการเป็นผู้นำ และยอมรับว่าเป็นส่วนหนึ่งของงาน เจ็ด เรามีความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะเรียนรู้เรื่องการเป็นผู้นำให้มากขึ้น และกลายเป็นผู้นำที่ดีขึ้น แปด เราคิดว่างานของตัวเองเป็นสิ่งที่ต้องทำให้สำเร็จ ไม่ค่อยได้สนใจเส้นทางการทำงานในอนาคต รวมทั้งตำแหน่งที่ต้องการมากมายนัก เก้า เป้าหมายหลักอย่างหนึ่งของเรา คือการได้ช่วยเหลือลูกน้อง และ สิบ คนส่วนใหญ่มองว่าพวกเขาทำงานกับเราได้ง่ายค่ะ มุมมองที่สองนะคะ การประเมินสมาชิกในทีมงานแต่ละคน ในส่วนนี้ผู้นำจะเป็นผู้ประเมินสมาชิกค่ะ ในระดับที่หนึ่งจะเป็นการสำรวจใช่กับไม่ใช่ มีทั้งหมด สาม ข้อค่ะ หนึ่ง บุคคลผู้นี้ยอมรับว่าคุณเป็นผู้นำของเขา สอง บุคคลผู้นี้น่าจะเห็นด้วยว่าคุณเหมาะสมกับตำแหน่งผู้นำที่คุณเป็นอยู่ สาม บุคคลผู้นี้น่าจะยอมรับว่าคุณมองตำแหน่งผู้นำเป็นโอกาสแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการเป็นผู้นำ ไม่ใช่สิทธิพิเศษที่จะใช้ทำตนเองให้ก้าวหน้าค่ะ สุดท้ายนะคะ การประเมินมุมมองสมาชิกในทีม ในส่วนนี้สมาชิกจะเป็นผู้ประเมินผู้นำค่ะ ในระดับที่หนึ่งมีทั้งหมด สาม ข้อเช่นกันค่ะ เป็นการประเมินพฤติกรรมใช่กับไม่ใช่ ข้อที่หนึ่ง คุณยอมรับว่าบุคคลผู้นี้เป็นผู้นำของคุณ สอง บุคคลผู้นี้เหมาะสมกับตำแหน่งผู้นำที่เขาเป็นอยู่ และ สาม ค่ะ บุคคลผู้นี้ใช้ตำแหน่งผู้นำเป็นโอกาสแสดงความเป็นผู้นำ ไม่ใช่ใช้เป็นสิทธิพิเศษเพื่อหาความก้าวหน้าส่วนตัว ในส่วนของการประเมินภาวะผู้นำระดับที่หนึ่งมีเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายภัทรนันท์จุลทอง ข้อดีภาวะผู้นำระดับที่หนึ่ง ตำแหน่งหน้าที่นะครับ ซึ่งข้อดีของภาวะผู้นำระดับที่หนึ่งในตำแหน่งหน้าที่นั้นเนี่ยจะประกอบไปด้วยสี่ข้อใหญ่ๆนะครับ ก็คือข้อที่หนึ่ง มีศักยภาพ สอง การมีอำนาจ สาม พัฒนาตนเองอยู่เสมอ และสี่ เปิดโอกาสให้กับผู้อื่น ครับ เรามาดูข้อดีข้อที่หนึ่งนะครับ ซึ่งข้อดีข้อที่หนึ่งก็คือการมีศักยภาพ แน่นอนว่าการที่เราได้รับตำแหน่งหน้าที่สูงขึ้น หรือตำแหน่งผู้บริหารนะครับ มันแสดงให้เห็นถึงความสามารถที่เรามีนะครับ ว่าเรามีความสามารถที่จะบริหารงานได้นั่นเองนะครับ นอกเหนือจากนั้นนะครับ ยังมีโอกาสที่จะแสดงวิสัยทัศน์ในการบริหารงาน สามารถกำหนดนโยบายในการพัฒนาองค์กรได้ ว่าเราอยากมีองค์กรไปในแนวทางไหน อยากบริหารองค์กรให้เป็นแนวทางใด จะประสบความสำเร็จอย่างไร และยังมีโอกาสแสดงศักยภาพของตนเองในการบริหารได้อย่างเต็มที่นะครับ และยังสามารถเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่เพื่อนร่วมงานได้นั่นเองนะครับ นี่คือการมีศักยภาพในตนเองครับ ข้อดีข้อที่สามนะครับ ก็คือ เอ่อ จะต้องพัฒนาตนเองอยู่เสมอนะครับ ผู้บริหารต้องทำสิ่งต่างๆที่ผู้นำองค์กรจะต้องพึงกระทำนะครับ และต้องเรียนรู้และพัฒนาตนเองอยู่เสมอ เพื่อที่จะให้ทันต่อสถานการณ์ปัจจุบันนะครับ นอกเหนือจากนั้นยังต้องอุทิศตนและพยายามพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง เพื่อที่จะให้องค์กรนั้นมีอะไรเปลี่ยนแปลง นำพาองค์กรเป็นองค์กรที่มีประสิทธิภาพในการบริหารงาน หรือนำพาองค์กรประสบความสำเร็จ การที่เราได้รับตำแหน่งหน้าที่เราจะต้องคิดนอกกรอบ ตลอดจนปรับปรุงตนเองและพยายามก้าวหน้าในตำแหน่งหน้าที่ต่อไปเรื่อยๆนะครับ นี่คือการพัฒนาตนเองอยู่เสมอ หรือเป็นข้อดีข้อที่สามนั่นเองนะครับ
สวัสดีครับ ผมสุภชัยชูรัตน์ครับ ทุกคนครับ ข้อเสียในเรื่องของตำแหน่ง จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ ภาวะผู้นำไม่ได้เกี่ยวเนื่องกับตำแหน่งนะครับ ไม่ว่าคุณจะเก่งแค่ไหน คุณจะประสบผลสำเร็จระดับใด คุณจะเป็นผู้นำในหน่วยงานในองค์กรที่เติบโตอยู่ขั้นใดก็ช่างนะครับ ล้วนแล้วแต่จะต้องประสบพบเจอกับข้อเสียด้วยกันทั้งสิ้นนะครับ หนังสือภาวะผู้นำห้าระดับนะครับของจอห์นซีแม็กเวลล์นะครับ เขาได้เขียนข้อเสียของผู้นำระดับที่หนึ่งนะครับ ไว้อยู่แปดประการด้วยกันครับ ประการที่หนึ่งนะครับ ผู้คนมักเข้าใจผิด เวลาได้รับตำแหน่งครับ เขาจะคิดว่าตำแหน่งเนี้ยมันดีมาก มันจะต้องมีเรื่องราวดีๆซ่อนอยู่ในตำแหน่งนั้น จริงๆแล้วเราคิดผิดครับ จอห์นซีแม็กเวลล์นะครับ เขาได้ยกตัวอย่างตอนที่เขาไปเป็นบาทหลวงครับทุกคน เขาได้พบกับคนหนึ่งชื่อว่าเคล่าครับ ซึ่งคนในโบสถ์จะเชื่อฟังเคล่า จะไปขอคำปรึกษาจากเคล่า เขาก็เลยอยากจะบอกว่าถึงแม้นเขาจะมีปริญญา มีห้องทำงาน มียศมีตำแหน่งก็ช่าง แต่ภาวะผู้นำจริงๆไม่ได้เกี่ยวกับตำแหน่ง มันเป็นเรื่องของการกระทำครับ ประการที่สองครับ ผู้นำที่พึ่งพาตำแหน่งมักจะไม่เห็นคุณค่าของคนอื่นครับ หัวข้อนี้มันเป็นยังไงครับทุกคน ผู้นำประเภทนี้ครับ จะทำให้ตัวเองดูดีอยู่เสมอ จะมุ่งสร้างภาพลักษณ์ แล้วก็จะทำให้ผู้ใต้บังคับบัญชารู้สึกด้อย มันส่งผลเสียยังไงครับ มันก็จะทำให้องค์กร คนในองค์กรนั้นขาดขวัญกำลังใจนะครับ เราก็จะบริหารงานได้ยากนะครับ ผมประทับใจประโยคนึงครับ เขาบอกว่า อ่า ผู้นำประเภทนี้ครับ จะไม่เชื่อมั่นในตัวคนอื่น ประการที่สามครับ ผู้นำที่พึ่งพาตำแหน่งจะส่งเสริมเรื่องการเมืองครับ ถ้าเกิดเรามีผู้นำประเภทนี้ในองค์กร หรือเราเป็นผู้นำประเภทนี้นะครับ บรรยากาศในการทำงานจะเป็นไปด้วยการควบคุมอำนาจครับ พอควบคุมอำนาจเสร็จปุ๊บ ลูกน้องที่อยู่ในองค์กรนั้นนะครับ เขาจะมีการชิงไหว ชิงพริบ ชิงดี ชิงเด่น บรรยากาศในองค์กรก็จะเต็มไปด้วยการสร้างกติกาให้ถูกใจแบบผิดๆนะครับ ซึ่งเกิดผลเสียยังไงครับ ก็จะต้องเกิดผลเสียหนึ่ง การทำงานไม่เต็มที่ สอง จะเกิดการกักตุนทรัพยากรในหน่วยงานเกิดขึ้นนะครับ ประการที่สี่ครับ ผู้นำที่พึ่งพาตำแหน่งนะครับ จะเห็นความสำคัญของสิทธิมากกว่าความรับผิดชอบครับ สิ่งที่เกิดขึ้นตามมานะครับ ผู้นำประเภทนี้เขาจะคิดว่าการทำงานในทุกๆครั้ง เขาจะได้อะไร และเขาจะเสียอะไร อีกอย่างนะครับ ผลลัพธ์ที่เกิดกับองค์กรนะครับ จะเกิดการทำงานที่ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยครับ เขาเป็นผู้นำแทนที่จะลงไปช่วยลูกน้อง แต่ผู้นำประเภทนี้ครับทุกคน เขาจะคาดหวังให้ลูกน้องมาช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลา จอห์น ซี แม็กเวลล์นะครับ เขาได้เขียนไว้ แต่ว่าเขาอ้างอิงเป็นคำพูดของ ที เอส Eliot นะครับว่าความเสียหายครึ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ เป็นเพราะคนที่อยากรู้สึกว่าตัวเองมีความสำคัญ คนเหล่านี้ไม่ได้ตั้งใจทำร้ายใคร เขาหมกมุ่นกับการดิ้นรนอย่างไม่จบสิ้น ที่จะคิดแต่เรื่องดีๆของตัวเอง ทุกคนเข้าใจได้เลยใช่ไหมครับว่าถ้าเราหมกมุ่นแต่เรื่องดีๆของตัวเอง มันจะทำให้เราภาคภูมิใจมากครับ จนลืมเรื่องราวในการช่วยเหลือบุคคลอื่น ซึ่งเป็นหน้าที่และความรับผิดชอบของเรานั่นเองครับ ประการที่ห้านะครับ การเป็นผู้นำที่อาศัยแต่ตำแหน่งหน้าที่มักจะโดดเดี่ยว ทุกคนครับ ทุกคนคงจะเคยได้ยินใช่ไหมครับ เวลาที่เราเจอผู้นำในองค์กร หรือผู้นำในแวดวงการศึกษาว่า ตำแหน่งนี้มีเพื่อนน้อย ตำแหน่งนี้ลูกน้องไม่กล้าเข้าหา ตำแหน่งนี้หาคนจริงใจยาก มันก็เลยเกิดสำนวนที่บอกว่ายิ่งสูงยิ่งหนาว ถ้าเกิดเราคิดว่ายิ่งสูงยิ่งหนาวไม่ถูกต้องนะครับ เพราะนั่นหมายความว่าคุณกำลังจะเป็นผู้นำในการที่จะเป็นราชสีห์ที่จะไปยืนตระหง่านะครับ อยู่บนยอดเขาเพียงตัวเดียว แต่จริงๆการเป็นผู้นำจะต้องลงจากยอดเขาแล้วเดินเคียงบ่าเคียงไหล่ร่วมกับลูกน้องครับ ให้คำปรึกษา แล้วก็ให้การช่วยเหลือ ผลเสียที่จะเกิดขึ้นในองค์กรนะครับ เป็นข้อเสียเลยนะครับ ถ้าเราเป็นผู้นำประเภทนี้นะครับ เราจะหวาดกลัวลูกน้องที่มีความสามารถดี มีศักยภาพในตัวสูง มีทักษะในการทำงานที่โดดเด่น เกรงว่า ยอดเขาของเราอะครับ ทุกคน มันจะเกิดการสั่นคลอนเพราะคนเก่งๆ ลูกน้องเหล่านี้ครับ เขาก็จะไม่อยากอยู่ในหน่วยงาน เขาก็จะทยอยออก ทยอยออก ทยอยออก แล้วในหน่วยงานของเรานะครับ ก็จะเหลือแต่คนที่สามารถทำงานให้เราได้ในฝีมือระดับปานกลาง ที่ขาดขวัญและกำลังใจ ในข้อเสียประการที่ห้านี้นะครับ ผมอยากจะมาบอกเล่ามาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการทำงาน ผมเป็นคุณครูครับที่มีโอกาสเข้าไปทำงานระดับประเทศ ในการวางกฎเกณฑ์ ในการวางปฏิทินนะครับ เพื่อที่จะประเมินสถานศึกษาพอเพียงให้กับโรงเรียนในสังกัดสพฐกระทรวงศึกษาธิการทั่วประเทศเลยครับ แต่บรรยากาศในการทำงานของการเป็นครู ผู้ใต้บังคับบัญชาของผู้นำระดับกระทรวงศึกษาธิการของประเทศไทยนะครับ ผมจะรู้สึกได้เลยครับว่ายิ่งตำแหน่งสูงเขายิ่งจะเข้าหาลูกน้องครับ เขาจะมาถามด้วยถ้อยคำธรรมดา เขาจะไม่มีการประดิษฐ์คำพูด เขาจะมาถามไถ่เราก่อนเสมอ แล้วพอเราทำงานครับ เราจะเกิดความคุ้นชิน จนเราสามารถกล้าที่จะแลกเปลี่ยนข้อความรู้ แลกเปลี่ยนกฎเกณฑ์ที่เราสามารถจะพัฒนาต่อยอดสถานศึกษาพอเพียงได้ ทุกคนเชื่อไหมครับว่าบรรยากาศในการทำงานนะครับ เรากลับรู้สึกไม่เกรงกลัว แต่เราจะให้ความเคารพเขามาก แล้วที่สำคัญเลยนะครับทุกคนผมอยากจะบอกว่า ยิ่งเขาเป็นผู้นำระดับสูง สิ่งที่ผมเห็นในตัวของแต่ละท่านนะครับ ผมเห็นการให้ความเคารพในสิทธิของเพื่อนร่วมงาน เขาเหมือนเหมือนเขาเข้าใจความหมายของของคำว่าคน เขาเข้าใจว่าพวกเราเนี่ยเป็นคนที่มีความฝัน มีความหวัง มีความปรารถนา มีความต้องการยังไง ข้อเสียประการที่หกนะครับ ผู้นำที่ยึดติดกับตำแหน่งหน้าที่นะครับ จะโดนตีตราแล้วก็โดนปล่อยเกาะครับ คำนี้มันอาจจะฟังดูแล้วแบบว่าโหดร้ายมากเลยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะของผู้นำที่นำคนอื่นเป็นเวลานาน แต่ไม่สามารถใช้ทักษะในการโน้มน้าวผู้อื่นให้มาทำงานได้นะครับ เขาก็จะเกิดความเบื่อหน่าย ตัวผู้นำเองนะครับ ก็แทบจะไม่มีโอกาสที่จะเจริญก้าวหน้า ข้อเสียประการที่เจ็ดนะครับ ผู้นำที่ยึดติดกับตำแหน่งหน้าที่ จะเจออัตราการลาออกที่สูงครับ ทุกคนครับ ถ้าเกิดเราเป็นผู้นำที่แย่นะครับ คนในหน่วยงานในองค์กรก็จะเกิดการลาออก ย้ายงานเปลี่ยนงานนะครับ เพราะเขาไม่ยอมรับในพฤติกรรมของเรา และเขาก็ไม่ชอบในการสั่งงานและในการทำงานของผู้นำแบบเราครับ ข้อเสียประการที่แปดกันแล้วนะครับ ผู้นำที่ยึดติดกับตำแหน่งหน้าที่นะครับ ย่อมได้รับการทุ่มเทในการทำงานจากคนอื่นเพียงน้อยนิด ไม่ใช่ผลงานแบบเต็มร้อยนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ อ่า เราจะได้ลูกน้องที่เป็นบุคคลสามประเภทด้วยกันนะครับ ประเภทที่หนึ่งครับ ลูกน้องที่เจอผู้นำแบบเนี้ย เขาจะดูแต่เวลาครับ เมื่อไหร่จะเลิกงาน เมื่อไหร่จะจบ เมื่อไหร่จะประชุมเสร็จ ลูกน้องประเภทที่สองนะครับ เขาจะใจลอยในการทำงานนะครับ และลูกน้องประเภทที่สามนะครับ จะเป็นประเภทที่ทำทำไปเถอะ ทำให้เสร็จ เราก็จะไม่ได้งานที่ดี แล้วองค์กรก็จะไม่ได้ประสบผลสำเร็จเท่าที่ควรครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้นำในระดับไหน เราก็จะต้องพบกับข้อเสียด้วยกันทั้งนั้น แต่สิ่งที่เราควรมีนะครับ นั่นก็คือการที่เราปรับทัศนคติตัวเอง มีการกระทำจนสามารถทำให้ตัวเองเคารพในตัวเองได้ แล้วเราก็จะสามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุขและประสบผลสำเร็จ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสงกรานต์พรชยาค่ะ ต่อไปเรามาดูสิ่งที่ควรทำในระดับที่หนึ่ง position นะคะ เราจะใช้ตำแหน่งอย่างไรให้เกิดประโยชน์สูงสุด เมื่อเราเข้ามารับตำแหน่งผู้นำหรือได้รับมอบหมายให้ทำงานอะไร มันเป็นเพียงระดับเริ่มต้น ดังนั้นเราต้องพัฒนาตนเองไปสู่ระดับที่สองและระดับที่สูงขึ้นในการเป็นผู้นำค่ะ อย่างแรกที่คุณควรทำนะคะคือ เลิกใช้ตำแหน่งหน้าที่ไปกดดันคนอื่นค่ะ การที่เราเข้ามาอยู่ในตำแหน่งผู้นำไม่ได้เป็นเรื่องผิดนะคะ แต่มันเป็นจุดเริ่มต้นของภาวะผู้นำโดยส่วนใหญ่ ดังนั้นการที่เราไปใช้ตำแหน่งหน้าที่ในการกดดันผู้ร่วมงาน มันจะทำให้การทำงานนั้นเกิดความลำบากกายลำบากใจ และการทำงานก็จะไม่ประสบความสำเร็จค่ะ ประการที่สองนะคะ อย่าสนใจสิทธิที่มีอยู่ในตำแหน่ง แน่นอนว่าเราจะไม่อยู่ในระดับที่หนึ่งตลอดไปค่ะ เราต้องพัฒนาตนเองไปสู่ระดับที่สูงขึ้น ดังนั้นหมายถึงว่าคุณ เมื่อคุณมาอยู่ในตำแหน่งนี้ มันเป็นเวลาที่คุณจะต้องเดินไปข้างหน้า และในการเดินไปข้างหน้านั้น คุณต้องพาคนอื่นๆ พาทีมของคุณ พาเพื่อนร่วมงานของคุณ ไปสู่ความสำเร็จพร้อมกับคุณค่ะ และประการที่สามที่คุณควรทำเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ ในการเป็นผู้นำคือ ให้คุณทิ้งตำแหน่ง แล้วรู้จักเดินไปสร้างสัมพันธ์ที่ดีกับคนอื่นค่ะ ไปสร้างสัมพันธภาพที่ดีในทีมกับเพื่อนร่วมงาน รู้จักเข้าหาคนอื่นไม่ใช่รอให้เขาเข้าหาคุณเพียงฝ่ายเดียว เพราะการเป็นผู้นำคือผู้เริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆ ลองทำสิ่งต่างๆ เสี่ยงที่จะทำเพื่อให้เราพัฒนาตนเองไปสู่ระดับที่สอง และระดับที่สูงขึ้นนั่นเองค่ะ มาดูเรื่องต่อไปกันค่ะ เรื่องนี้เป็นกฎทองของภาวะผู้นำในระดับ position นะคะ ระดับที่อาศัยตำแหน่ง หากเราต้องการให้เราพัฒนาศักยภาพความเป็นผู้นำไปสู่ระดับที่สูงขึ้น มีกฎอยู่สามข้อค่ะ ข้อแรกกฎแห่งขีดความสามารถ หมายถึงว่าคุณต้องปรับ mindset ของตนเอง อย่าไปยึดติดกับตำแหน่งหน้าที่ อย่าคิดว่าเมื่อคุณเป็นผู้นำแล้ว คุณสำเร็จแล้วไม่ใช่นะคะ เราต้องพัฒนาศักยภาพในการเป็นผู้นำของเราอย่างเต็มที่ค่ะ เพื่อที่เราจะก้าวไปไกลกว่าการเป็นผู้นำแค่ระดับที่หนึ่งค่ะ กฎข้อที่สอง กฎแห่งกระบวนการ แน่นอนว่าเมื่อเราเป็นผู้นำ เราต้องพัฒนาตนเองอยู่ทุกวันค่ะ ต้องทำตัวเป็นน้ำที่ไม่เต็มแก้ว เติมความรู้ความสามารถอยู่ทุกๆวัน เพื่อให้เราได้ทั้งประสบการณ์ ได้เรียนรู้เรื่องต่างๆ ที่จะสามารถให้เรานำความรู้นี้หรือศักยภาพนี้ไปพัฒนาผู้อื่น แล้วนำทีมให้ประสบความสำเร็จ กฎข้อที่สาม กฎแห่งการเดินเรือ แน่นอนว่า ใครๆก็บังคับเรือได้ค่ะ ใครๆก็ขับเรือได้ แต่ผู้นำเท่านั้นที่จะสามารถกำหนดทิศทางหรือกำหนดเส้นทางเดินเรือ เพื่อให้เรือนั้นไปสู่จุดหมายได้ ถูกต้องไหมคะ ดังนั้นคนที่จะก้าวไปสู่ภาวะผู้นำในระดับที่สูงขึ้น คุณจะต้องเรียนรู้สะสมประสบการณ์ พัฒนาตนเอง อย่างเต็มศักยภาพ เพื่อให้คุณสามารถกำหนดทิศทางเดินเรือ และมุ่งไปสู่จุดหมาย จะเร็วจะช้าขึ้นอยู่กับประสบการณ์ของผู้นำนั้นค่ะ เรื่องต่อไปนะคะ เป็นความเชื่อที่จะช่วยให้ผู้นำก้าวไปสู่ภาวะผู้นำในระดับที่สองหรือระดับที่สูงขึ้นค่ะ เราจะต้องปรับความเชื่อและทัศนคติในเรื่องต่างๆดังนี้ค่ะ ตำแหน่งอย่างเดียวไม่พอ เราจะต้องพยายามเป็นผู้นำที่ดีที่สุดตามความสามารถที่มีอยู่ เพราะตำแหน่งหน้าที่ไม่ใช่เป้าหมายสำคัญค่ะ เป้าหมายสำคัญคือเราสามารถเปลี่ยนแปลงและพัฒนาตนเอง พัฒนาเพื่อนร่วมงานไปสู่ระดับที่ไกลกว่านั้นค่ะ เรื่องที่สอง ผู้คน คือทรัพยากรที่มีค่าที่สุดของผู้นำในการทำงาน ไม่ใช่ตำแหน่งหน้าที่ค่ะ เราต้องลืมเรื่องกฎเกณฑ์กระบวนการถ้าเราอยากเก่งขึ้น เราต้องมุ่งไปสร้างความสัมพันธ์ในทีม คิดตระหนักถึงคุณค่าของผู้คนที่จะช่วยให้งานของเราสำเร็จ เพราะความจริงแล้ว การที่งานจะสำเร็จได้นั้น คนหรือบุคลากรในองค์กรมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งค่ะ เรื่องต่อไปเรื่องที่สาม ผู้นำไม่จำเป็นต้องรู้ทุกอย่าง บางคนคิดว่าเราขึ้นมาเป็นผู้นำแล้ว การที่เราจะไปบอกคนอื่นว่าเราไม่รู้เรื่องนั้น เราไม่รู้เรื่องนี้ มันเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำ เราต้องปรับความคิดใหม่ค่ะ เราควรจะดึงคนที่รู้ในสิ่งที่เราไม่รู้เข้ามา มาช่วยกันคิด มาช่วยกันทำ เพราะการทำงานที่ดีที่สุดคือทีมเวิร์ค คือการที่กระตุ้นให้คนในทีม ได้มีส่วนร่วมในการคิด แล้วงานของคุณก็จะประสบความสำเร็จค่ะ เรื่องที่สี่ เรื่องสุดท้าย ผู้นำที่ดีจะต้องดึงคนอื่นเข้ามามีส่วนร่วมในงานอยู่เสมอ ภาวะผู้นำที่ดีคือการที่เป็นผู้นำร่วมไปกับผู้อื่น ไม่ใช่คุณทำหน้าที่นำเขาเพียงอย่างเดียว ต้องอาศัยการมีส่วนร่วมในงานนั้น เพื่อผลประโยชน์ขององค์กร และที่สำคัญการที่เรานำผู้อื่นให้สำเร็จไปพร้อมกับเรา เราจะสามารถเป็นผู้นำที่ประสบความสำเร็จในภาวะผู้นำระดับอื่นๆ และทำให้เราพัฒนาภาวะผู้นำไปสู่ระดับที่สูงขึ้นได้นั่นเองค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสุภาสินีตลับทองนะคะ รหัสนิสิต หกห้าศูนย์หนึ่งศูนย์ห้าแปดหนึ่งศูนย์หนึ่งหก สาขาการบริหารและพัฒนาการศึกษาค่ะ หัวข้อแนวทางการพัฒนาตนเองเพื่อให้ผ่านระดับที่หนึ่งนั้นนะคะ เราจะมีทั้งหมด ห้า หัวข้อด้วยกัน ก็คือข้อที่หนึ่ง ทุ่มเททางพัฒนาด้านการเป็นผู้นำนะคะ เอ่อ หมายความว่าเราจะต้องมีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาตนเองเพื่อให้ผ่านภาวะผู้นำในระดับที่หนึ่งได้นั้น เราจะต้องเพิ่มทักษะให้กับตัวเอง อาจจะเป็นการเข้าคอร์สเรียน หรือการดู YouTube เพื่อเพิ่มทักษะพัฒนาตนเอง เพิ่มศักยภาพในตนเองค่ะ สอง เลิกสนใจกฎเกณฑ์แล้วเน้นเรื่องความสัมพันธ์นะคะ เมื่อเรามีทีมงานของเราแล้ว สิ่งแรกหรือประเด็นที่หนึ่งเลยที่เราจะนึกถึงก็คือเราจะสร้างทีมงานให้ทีมงานมีความสัมพันธ์กับเรายังไง จัดดึงศักยภาพของตนเองยังไง เมื่อเราได้รับตำแหน่งแรกๆนะคะ การปรับเปลี่ยนรูปแบบของการเป็นผู้นำที่เน้นเรื่องความสัมพันธ์กับคนอื่นให้มากขึ้น เริ่มจากการมองเห็นคุณค่าในตัวของลูกน้องค่ะ สำหรับข้อที่สามนะคะ คือการเข้าหาสมาชิกในทีมค่ะ การเข้า การรู้จักเข้าหาสมาชิกในทีมก่อนก็จะเป็นการสร้างความสัมพันธ์นะคะ เพื่อสร้างความสัมพันธ์ การถามสารทุกข์สุขดิบ ถามเรื่องส่วนตัวก่อน อ่า แล้วถึงจะเข้าไปถามเรื่องงานอย่างเงี้ยนะคะ คือการแสดงความชื่นชมตลอดจนอาการให้กำลังใจหรือการเสนอความช่วยเหลือของเขานะคะข้อที่สี่นะคะ หาคนมาฝึกสอนเรื่องภาวะผู้นำ คือการหาผู้นำที่เก่งให้เข้ามาเป็นโค้ชให้กับเราค่ะ และก็ข้อสุดท้ายนะคะ หัดพูดคำว่าผมไม่รู้ การที่เราเป็นผู้นำแล้วเราคิดว่าเรารู้ไปหมดซะทุกเรื่องนะคะ เราก็ต้องปรับเปลี่ยนวิธีการคิดใหม่ของการเป็นผู้นำของตนเองนะคะ อ่า ผู้นำที่ดีไม่จำเป็นต้องรู้ทุกอย่าง แต่ผู้นำที่ดีจะสนับสนุนให้คนอื่นหาคำตอบนั้นไปกับเราด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสุวดีศรีจันทาค่ะ สรุปภาวะผู้นำระดับที่หนึ่ง ตำแหน่งหน้าที่ ผู้นำตามตำแหน่งหน้าที่คืออะไร คือคนที่ได้รับตำแหน่งใหญ่โต และเป็นตำแหน่งที่ต้องทำหน้าที่เป็นผู้นำของหน่วยงานหรือองค์กร เรียกได้ว่าเมื่อไรก็ตามที่ใครเข้ามามีบทบาทเป็นผู้นำในองค์กรนั้น ขั้นแรกจะต้องมีตำแหน่งหน้าที่ในการเป็นผู้นำก่อน ผู้นำตามตำแหน่งจะเป็นผู้นำที่มีผู้คนยอมทำตาม เพียงเพราะว่าเรามีตำแหน่งเป็นหัวหน้าเขาเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่เป็นการยอมทำตาม ในฐานะที่เราเป็นผู้นำที่เขาไว้ใจและเชื่อใจ ซึ่งพฤติกรรมของลูกน้องที่มองผู้นำของตนเองเป็นเพียงผู้นำตามตำแหน่งมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง ไม่เชื่อมือในการทำงาน บางครั้งก็ไม่ยอมทำตามในสิ่งที่ผู้นำบอก ข้อที่สอง ถ้าทำตามในสิ่งที่ผู้นำบอก เขาก็จะทำตามด้วยความไม่เต็มใจ แต่ทำไปเพราะว่าขัดไม่ได้ ข้อที่สามนะคะ ก็จะไม่มีความรู้สึกสนิทสนม จะมีแค่เรื่องงานเท่านั้น ส่วนเรื่องส่วนตัวและเรื่องอื่นๆก็จะไม่สนใจ และข้อสุดท้ายค่ะ เมื่อไหร่ที่ผู้นำหมดอำนาจตามตำแหน่งหน้าที่ ก็จะหมดคนเชื่อฟังในทันทีค่ะ ค่ะ ตำแหน่งที่ได้รับก็คือจุดเริ่มต้นที่ดีนะคะ แต่ภาวะผู้นำการลงมือและการสร้างผลงาน ไม่ใช่เพียงแค่มีตำแหน่งเท่านั้น ผู้ที่จะเป็นผู้นำในระดับที่หนึ่ง จึงควรที่จะพัฒนาตนเอง เพื่อเปลี่ยนจากผู้นำที่พึ่งตำแหน่ง หน้าที่ไปเป็นผู้นำที่ได้รับการยอมรับ ด้วยการปรับเปลี่ยนทัศนคติต่อตำแหน่งหน้าที่และลงมือสร้างสรรค์ผลงานร่วมกับคนภายในทีมต่อไปค่ะ ค่ะสำหรับตำแหน่งหน้าที่ในภาวะผู้นำระดับที่หนึ่งก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ